สวัสดีครับ มื้อนี้มีมีดเหลี่ยมใหม่มาให้เบิ่งนะครับ บาเลื่อยโซ่สิบนิ้ว สันหนาห้ามิลครับ ด้ามแก่นบักขาม ฝักไม้ประดู่เลือดครับ มีที่หัดเข็มขัดนำครับ แก่นบักขามนะครับด้าม ฝักประดู่เลือด สีแดงเข้มแป๊ดเลยครับ รัดไว้สามข้อแล้วก็ รับข้อหนึ่งข้อครับ ครับในส่วนของใบมีด ครับ เดี๋ยวมาลอง ทดสอบ อันนี้ใช้งานจริงนะครับ มาหน้า มาให้มาหน้า บ่ได้มีไม้อิหยังเตรียมการไว้นะครับ ว่า นี่แหละครับ พอดี กบกมัง มันสิโน้มมาขวางถนนแล้ว ถ้ามันใหญ่ เดี๋ยวสิตัดออกนะครับ ประมาณเกือบซ้ำแขนครับ เดี๋ยวมาลองไม้สด เพราะว่าถ้าเราเข้าป่าเราก็จะใช้งานได้แบบจั่งซี้แหละครับ เรียบร้อยครับ ฟันบ่กี่บาท อันนี้เป็นไม้สดนะครับ ครับเบิ่งแผลครับ คมมีดบ่ต้องห่วงครับ ถ้าฟันไม้สด บาโซ่สิบนิ้ว สันหนาห้ามิล ยังโสดอยู่นะครับ เล่มนี้จะพิเศษเนี่ยก็คือว่า เป็นดามแก่นบักขามนะครับ หายากครับ ดามครับ แก่นบักขาม ดำดำฟักแดงจ๋า เข้ากันนะครับเล่มนี้ ยังโสดอยู่ด้วยครับ ราคาก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับ ถ้าจะขั้นพิมพ์คอมเมนต์ก็เบอร์ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งหกเก้าสี่เก้าสามสอง เบอร์โทรติดต่อสร้างครับ ไอ ดี ไลน์ก็ เป็นตัวนี้แหละครับ ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งหกเก้าสี่เก้าสามสองครับ ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปหรอกครับช่วงนี้ค่าบ้านเขา โดนๆจะมีมาเทละเล่ม งานก็จะมีแต่ คล้ายๆแบบนี้แหละครับช่วงนี้ มาหน้าด้วยครับ นี่ตัดแล้วก็เมียนให้มันแล้วซะนะครับ เรียบร้อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้สร้างนะ โดนโดนอีหลีครับยังมีมาเทละเล่ม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปทำงานต่อก่อน ทั้ง ไม่ทั้งไหลเรียนก่อนครับ ลองมีดน้ำ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ๆน้องๆไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ